สามสองหนึ่ง นี่มาถ่าย music หรือมาถ่ายรถรีวิวรถครับเนี่ย
ต้องถามพี่อ่ะ
วันเดียวเราเอาให้คุ้มนะ
ให้คุ้ม
เอาให้คุ้มมาขนาดนี้แล้วนะนี่เลยครับผมเป็น สุลต่านกรุงเทพครับนี่อันนี้ เอฟ ซี กรุงเทพครับก็จัดชุดเต็มครับ เอ่อคันนี้งบกว่าเจ็ดแสนนะครับมี wrap ใสกันรอยจัดเต็มนะครับชุดฟิล์มนะครับล้อยางเนี่ยก็นี่ครับ อี เอฟ เอส ศูนย์สามสองครับเป็นล้อฟอสครับ หลักคู่กับยางครับโตโย อาร์ ที ครับผมยางคู่ตัวของ Everest เลยครับเบรกครับพานาเมล่าครับสีเทา mono ยางหล่อครับผม ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบทรงแบบหล่อเรียบหรู แต่ไม่ขอจี๊ดจ๊าดนี่เลยครับเทา mono ครับ หล่อแล้วขับแล้วดูรวยนะแต่งไงก็ได้ดูรวยครับนี่นะ
มาปะแขกอ่ะ
นะ
มาปะ
มาดิเรียกแขกแขกมามาฮะขายถั่ว
มาทำอะไร ครับ
ด้านหลังครับจานสามเจ็ดศูนย์พร้อมเบรกมือไฟฟ้าครับ ชุดโช้คครับเป็นชุดท็อปสุดครับจากทางค่าย Profender ครับ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ทั้งหน้าและหลังครับพร้อมสปริงอุปกรณ์ครบเซตนะครับโหลดคันนี้ป๋าบอกว่าขอโหลดแค่สองนิ้วเต็มนะครับก็จัดไปครับสองนิ้วเต็มป๋าว่าอยากได้ทรงแบบเราแต่ไม่เตี้ยมากก็คือสูงกว่ากันสักหน่อยนึงประมาณสักสองเซนนะครับจริงๆโช้ค Profender เนี่ยมันจะได้แค่สองนิ้วใช่ไหมแต่ by Auto Glam เนี่ยเราจะทำให้ได้มากกว่าสองนิ้วอ่า
ต้องต้องกันเท่านั้นนะ
หมกหมกนิดนึงไม่บอกทำไงแต่ได้ทรงเนี้ยอย่างหล่อเลยก็จัดให้ครับสำหรับใครที่อยากจะมาเข้าฟาร์มเนี่ยบอกให้เลยว่าทรงนี้หล่อแน่นอนนะเข้ามาได้เลยครับก่อนครบเซตนะครับสำหรับคันนี้นะครับแผ่นใต้ท้องนะครับท่อเสียครับ เอช เค เอส ครับออกเดี่ยวนะครับมาใหม่ล่าสุดเสียงเพราะเสียงนุ่มนะครับเพิ่มแรงม้านะครับตัวนี้คันนี้ก็ใส่กล่อง RedShift ด้วยนะครับใส่คันเร่งไฟฟ้า ดี ที อี นะฮะก็คือใส่ครบใส่เต็มอ่ะนะครับจัดเต็มมากๆครับสำหรับคันนี้นะฮะน็อตแท้นะครับอุปกรณ์เสริมครบเซตนะครับ wrap ใสกันรอยนะครับตัวท็อปสุดนะครับ wrap คิ้วดำด้วยนะครับ เจ็ดแสน บาทนะครับมีทอนนะฮะก็เดี๋ยวกำลังจะไปส่งงานครับสำหรับคันนี้นะฮะเรียบร้อยประมาณนี้ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับสำหรับทรงวัยรุ่นดูไบหมีขาวครับคันนี้มูฮัมหมัดอาลี
เริ่มแล้ว
ลาซาเยตพูดหลายหลาย
ชื่อเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว
ลืมลืมมูฮัมหมัดอาลีลาซาเยตลาไปก่อนครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์ครับสวัสดีครับ